พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์นะครับทนายวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับผมอาจจะไม่ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของธนาคารในการที่ใช้เงินตามเช็คนะครับผมเราจะเห็นนะครับผมว่ามีการออกเช็คนะครับผมตามการชำระสินค้าต่างๆนะครับผมแทนเงินสดครับ เช็คเหล่านี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ในการทำมาค้าขายนะครับเพื่อความสะดวกคล่องในการที่ไม่ต้องใช้เงินสด แต่สิ่งเหล่านี้ก็มีพรบเช็คกำกับในกรณีที่ ไม่สามารถขึ้นเงินได้ครับผม ดังที่ท่านได้ทราบดีอยู่แล้วครับแต่เรามาดูอำนาจหน้าที่ของธนาคารนะครับผมในการใช้เงินตามเช็คนั้นนะครับผม เรามาดูนะครับตามมาตราที่ 992 นะครับหน้าที่และอำนาจของธนาคารที่ใช้เงินตามเช็ค อันเบิกแก่ตนนะครับผม ท่านว่าเป็นอันสิ้นสุดไปเมื่อกรณีดังต่อไปนี้นะครับผม อันจะกล่าวดังต่อไปนี้นะครับกล่าวคือนะครับผม มีคำบอกนะครับผม ห้ามการใช้เงินนะครับผมอาจจะมีคำสั่งจากเจ้าของเช็คครับผมห้ามการใช้เงินนะครับ2นะครับรู้ว่าผู้สั่งจ่ายเช็คตายครับ ก็หมายความว่า ผู้สั่งเช็คตายแสดงว่า เป็นการสิ้นนิติกรรมกันนะครับผมระหว่าง ผู้จ่ายนะครับผมกับผู้สั่งจ่ายนะครับผม ผู้จ่ายคือธนาคารนะครับผม3นะครับผม รู้ว่าศาลได้มีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์ชั่วคราวนะครับผมหรือศาลมีคำสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายหรือได้ประกาศ คำสั่งเช่นนั้นนะครับผมถ้าศาลรู้ว่าผู้สั่งจ่ายนะครับผมเป็นบุคคลล้มละลายนะครับผม หรือว่ามีเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ผมมาทันทีนะครับผมการสั่งจ่ายจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ธนาคารนะครับผมธนาคารก็มีสิทธิที่จะ ปฏิเสธที่จะไม่จ่ายเงินตามเช็คนั้นได้ครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการป้องกันนะครับผม ให้ผู้นะครับผมผู้จ่ายเงินนะครับผม คือธนาคารนะครับผมถ้ามี3ข้อนี้ยังไม่ต้องจ่ายเงินให้แก่ ผู้นะครับผม ผู้นำเช็คมาขึ้นแก่ธนาคารนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายความดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ